โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำ100 บาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าการลงทุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับรวมไปถึงขั้นตอนการถอนเงินด้วยเนาะเพราะว่ามีหลายคนครับคอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับไม่เข้าใจในเรื่องของการถอนเงินเนาะเดี๋ยวเราผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้หรือว่าจะทักเข้ามาที่ inbox fanpage ได้นะครับโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับก็ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของขั้นตอนการทำเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet ที่ทางแอปเนี่ยได้อัปเดตหรือว่าเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับในคลิปแรกที่ผมได้ลงไปเนี่ยผมได้รีวิวการถอนเงินไปด้วยนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ดูไปบ้างแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าดูไม่จบเนี่ยจะไม่เข้าใจในเรื่องของการถอนเงินนะครับและก็ในคลิปนั้นเนี่ยขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยมันอยู่แค่350คะแนนในการถอนเงิน100บาทนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับทางแอปเนี่ยมีการอัปเดตปรับเปลี่ยนคะแนนในการถอนเงิน True Money Wallet ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมดาวน์โหลดฟรีที่ Play Store เท่านั้นนะครับในส่วนของ Android เนาะถ้าใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ไปค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับแต่ถ้าใครขี้เกียจค้นหาเองก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะฮะสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอเนาะไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับว่าทำเงินแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแต่ละเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษแนะนำดูให้จบดูให้เข้าใจนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยทำอย่างไรนะครับในส่วนของการทำภารกิจต่างๆนะครับผมไม่สามารถเปิดแล้วก็ทำให้ดูได้นะเพื่อนๆจะต้องทดลองทำด้วยตัวคุณเองนะครับเพราะว่าแต่ละภารกิจเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ของมันนะครับก็คือการทำแบบสอบถามนะครับสำหรับเมนูนะครับผมด้านบนตรงนี้จะมีแต่ละเมนูเรียงขึ้นมาให้เราดูนะครับเมนูแรกนะครับผมก็จะเป็นการรวมงานต่างๆนะครับเป็นการทำภารกิจต่างๆเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามต่างๆนะครับการทำแบบสอบถามนะครับผมก็ให้เรากดเปิดนะครับหรือว่ากดวิวนะครับกดเข้าไปตรงหน้านี้ได้เลยนะครับผมส่วนอันไหนที่มันขึ้นคำว่าวิดีโอนะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับเว็บแบบสอบถามค่อนข้างเยอะนะครับผมคะแนนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่า 10,000 กว่าคะแนนเลยนะครับเราสามารถเข้าไปตอบเข้าไปทำได้นะสำหรับแบบสอบถามเนาะคนที่เป็นสายแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะไม่พลาดนะครับในส่วนของการทำตรงนี้เนาะส่วนคนที่เป็นสายเล่นเกมนะครับชอบการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นทำภารกิจมากกว่าก็สามารถเลื่อนลงไปต่อได้นะครับมันก็จะมีแอปต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เข้ามาทำภารกิจได้รวมไปถึงเกมต่างๆนะครับตรงนี้เลยนะครับก็เราสามารถดาวน์โหลดเข้ามาเล่นได้นะครับในส่วนของเกมนะครับการเล่นเกมนะครับผมเขาก็จะมีภารกิจให้เราดูนะครับว่าภารกิจของเกมเนี่ยเขาให้เราทำอะไรอย่างเช่นเกมนี้นะครับเขาให้เราเล่นนะครับจนถึงเลเวล401นะครับเลเวล401ระยะเวลานะครับอยู่ที่10วันนะครับเราจะต้องเล่นภายใน10วันให้ครบ401เลเวลนะครับคะแนนที่เราจะได้รับนะครับอยู่ที่ 3,680 coin วิธีการทำก็กดวิวนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปนี้ลงไปในเครื่องของเราเนาะก็มีหลายเกมอยู่นะก็ลองติดตั้งแล้วก็ลองดาวน์โหลดเข้าไปเล่นดูนะครับมีหลายแอปหลายเกมเลยนะครับก็ลองเข้าไปเล่นลองเข้าไปทำดูได้นะครับผมตรงนี้เลยนะต่อไปนะครับผมเมนูที่2นะครับคำว่า Survey นะครับ Survey เนี่ยคือการทำแบบสอบถามออนไลน์ทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวกับแบบสอบถามเลยใครที่เป็นสายแบบสอบถามนะครับก็กดเข้ามาทำตรงหน้านี้ได้นะครับผมคะแนนเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าแต่ละเว็บไซต์นะครับผม 1,000 บวกนะครับ 10,000 บวกเนาะเราสามารถเข้าไปดูกันได้แล้วก็ลองเข้าไปทำดูได้เนาะการทำแบบสอบถามนะครับเทคนิคอย่างหนึ่งคือจะต้องอ่านทุกหัวข้อนะครับทุก choice ทุกคำตอบนะครับเราอย่าตอบมั่วเด็ดขาดนะครับการที่เราตอบมั่วเนี่ยมันจะไม่ได้รับคะแนนหรือว่าไม่ผ่านแบบสอบถามนั่นเองนะครับเราลองอ่านแล้วก็เลือกคำตอบที่มันเป็นไปได้มากที่สุดนะครับต่อไปเป็น Daily Free Coin นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการรับคะแนนฟรีทุกวันนะครับผมจากการดูวิดีโอหรือว่าการเช็คอินนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงเมนูนี้เลยนะครับมีการจอย Telegram ด้วยนะก็ลองจอย Telegram เพื่อที่จะรับ coin ดูนะครับเมนูต่อไปนะครับอันนี้เป็นการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปต่างๆเนาะเราก็สามารถเข้าไปติดตั้งได้นะครับเหมือนกับอันแรกเลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับผมก็เป็น Easy Offer นะครับก็คือการทำแบบสอบถามต่างๆเหมือนกันเนาะ 10,000 coin เลยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะทุกคนลองทำดูได้นะครับสำหรับการทำแบบสอบถามนะครับก็ครบทุกเมนูแล้วนะครับผมด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะเก็บสะสมในส่วนของคะแนนด้านบนตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับผมมีคะแนนอยู่ที่ 8,824 coin นะครับเป็นคะแนนนะครับเรามาดูที่3ขีดด้านบนตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือเนาะก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ Home นะครับคือหน้าแรกนะครับผมแชทนะครับผมคือการติดต่อพูดคุยต่างๆนะครับสำหรับคนที่เขาใช้งานในส่วนของแอปนี้เนาะก็มาแชทกันได้นะครับเมนูที่3นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคะแนนของเรานะครับที่เราได้รับจากการทำภารกิจหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับมันจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะถ้าใครเชิญเพื่อนเนี่ยกดในส่วนของการ convert มานะครับเราจะต้องรอการตรวจสอบตรงนี้ให้มันขึ้นสถานะ complete นะครับผมต่อไปนะครับ withdraw นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับครั้งแรกที่ผมได้รีวิวไปเนี่ยอยู่ที่100 บาทนะครับผมครั้งแรกที่ผมถอนเนี่ยคะแนนมันอยู่ที่350คะแนนนะครับหลังจากที่การอัปเดตใหม่นะครับก็เปลี่ยนเป็น 3,500 คะแนนในการถอนเงิน100 บาทนะครับเมื่อคืนนี้ผมได้อัดคลิปรีวิวการถอนเงินไปที่150 บาทนะครับแต่คลิปนั้นเกิดมีปัญหานะครับผมแล้วก็พอดีนะครับทางแอปเนี่ยเขา refund คะแนนเข้ามาให้คืนนะครับก็คือถอนไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้ในคลิปนี้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะเพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยมันมีปัญหานะครับว่าจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเพราะว่ามันมีปัญหานะครับเลยไม่ได้ลงให้นะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่4นะครับก็คือ withdraw นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับบางคนไม่เข้าใจว่าต้องถอนอย่างไรสำหรับ True Money Wallet นะครับตรงนี้ก็จะมีช่องทาง PayPal Bitcoin Litecoin ในส่วนของเหรียญคริปโต Bitcoin แล้วก็ Litecoin เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปถอนได้เลยนะครับเมื่อเรามียอดคะแนนครบแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจำกัดกระเป๋าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่ามันจำกัดหรือเปล่าเนาะส่วนใครที่เคยถอนเหรียญคริปโตเนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำผมได้นะเรามาดูที่ True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำ100 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนนะครับตรงนี้อัปเดตทุกคนเวอร์ชันเดียวกันเหมือนกันทุกคนเนาะในส่วนของคะแนนการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าใครดูในคลิปแรกเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันเก่าเนาะทางแอปยังไม่ได้อัปเดตนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับผม 35,000 คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวผมจะถอนที่150 บาทอีกรอบแล้วกันนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้จะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลเพียงแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับก็มีหลายคนที่ไม่เข้าใจในส่วนการถอนเงินนะครับผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับสอบถามเข้ามาว่าผมมีเงิน300แล้วนะครับผมไม่รู้วิธีการถอนเงินเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับในคลิปแรกที่ผมรีวิวไปเนี่ยผมก็สอนนะครับในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับน่าจะดูให้จบเนาะจะได้เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับ withdraw นะครับ150 True Money Wallet นะครับ enter True Money Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับในช่องเนาะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันเขียนข้อความที่เป็นตัวหนังสือสีเขียวนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม enter True Money Wallet email นะครับเขาก็จะให้เรานะครับใส่อีเมลเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินรางวัลนะครับเงินรางวัล True Money Wallet เนี่ยเขาจะไม่โอนเงินเข้าที่ True Money Wallet ให้เราแบบอัตโนมัติหรือว่าโดยตรงนะเขาจะส่งผ่านอีเมลเข้ามาให้เรากดเติมเงินทางอีเมลเข้าไปที่ True Money Wallet นั่นเองนะครับก็ให้เราใส่อีเมลลงไปนะในส่วนของอีเมลนะครับใช้อีเมลไหนก็ได้ที่เราสามารถเข้าอีเมลนั้นได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปเติมเงินในส่วนของอีเมลนะครับเราก็กด withdraw now ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับเงินยังไม่เข้านะครับเรายังไม่ได้รับเงินเนาะการตรวจสอบยอดเงินนะครับจะใช้เวลา 12 ชั่วโมงถึง 48 ชั่วโมงในการตรวจสอบยอดเงินนะครับเราก็กด thank you ด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาเช็คที่ประวัติการถอนเงินของเรานะครับว่ามันขึ้นสถานะแล้วหรือยังนะครับตรงนี้นะครับผมก็ขึ้นที่ pending นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะผมได้ทำการถอนในวันที่ 20 เดือน 9 นะครับเราก็รอการตรวจสอบนะครับผมประมาณ 12 ถึง 48 ชั่วโมงในการตรวจสอบนะครับถ้าไม่เกิน 2 วันนะครับก็น่าจะได้รับเงินนะครับเขาจะส่งผ่านอีเมลของเราเนาะถ้าเราถอนวันนี้นะครับเราก็รอดูอีก 2 วันนะครับค่อยเข้าไปเช็คในอีเมลนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาให้ครับผมโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นอีเมลตัวอย่างนะครับที่ผมได้รับจากแอปนี้มาก่อนหน้านี้นะครับ100 บาทที่ผมได้รีวิวการถอนเงินไปเนาะเขาจะจัดส่งของรางวัลเข้ามาแบบนี้นะครับเป็น100 บาทนะครับผมเขาจะมีลิงก์การเติมเงินให้เราเนาะคือลิงก์นี้นะครับเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเด้งเข้าไปที่ Google นะครับให้เราเปิดผ่าน Google นะครับพอเราเปิดผ่าน Google ขึ้นมาแล้วนะครับผมมันก็จะมีคำว่าเติมเงินนะครับให้เรากดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปนะครับแล้วเราก็กดเติมเงินนะครับเงินมันก็จะเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมเนาะอันนี้ผมได้ทำการเติมไปแล้วนะครับ100 บาทในคลิปที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับใครที่อยากจะได้เงินช่องทางอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ